สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Daniel เหมือนเดิมครับ วันนี้ Daniel จะมาพูดถึงเรื่องรูปภาพที่ออกมาจากการ render บ้างนะครับ รูปที่ออกมาจากการ render เนี่ยปกติเรากดดูตรงนี้ถูกไหมฮะ กดดูตรงนี้นะครับ เวลาที่เราต้องการให้ลายไม้เขาชัดเจนมากขึ้น หรือบางจุดที่มีความสว่างมากขึ้นนะครับ เราสามารถจัดการเขาได้นะครับ โดยจุดๆนะ เป็นจุดๆนะ ไม่ใช่ทั้งรูปนะ โดยจัดการไปที่ beautify ครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเราปรับแสงใช่ไหมตรงนี้ก็จะขึ้นไปทั้งรูปถูกไหมปรับ contrast มันก็มาทั้งรูปเลย ปรากฏว่าเราไม่ได้อยากได้แบบนี้ครับอ่ะเรา reset เขาก่อนนะครับอ่ะของเดิมเนี่ยเราต้องการจะปรับเฉพาะพื้นไม้ตรงนี้นะฮะ ตรงส่วนที่เป็นไม้นะ ให้ texture เขาชัดเจน แต่เราจะปรับทีละส่วนอย่างไร เราคลิกไปที่ local ครับ การคลิกไปที่ local ตรงนี้เนี่ย ครั้งแรกเขาจะกินเวลาประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือก by พื้นที่ได้นะครับ ผมซูมเข้ามาหน่อย ซูมเข้ามาหน่อยนะฮะ ฮึบฮึบนะครับ แล้วก็ beautify นะครับ แล้วก็กดไปที่ local นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมเลือกในส่วนพื้นที่ที่ผมต้องการนะครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกสีฟ้า อ่ะคลุม พอกดคลิกเขาเขาจะกลายเป็นพื้นที่สีขาวอย่างนี้นะครับ ผมอาจจะต้องการให้ค่า contrast เขาชัดขึ้นนะครับ รวมถึงค่าข้างล่างที่เป็น texture นะครับ มีความชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้กด compare ดู เห็นไหม ของเดิมเนี่ย contrast เขามีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ texture เขามีไม่ชัดนะ อันนี้ผมก็ทำให้มันชัดขึ้น หรือถ้าอยากให้ชัดขึ้นไปอีกก็สามารถที่จะปรับค่าตรงนี้ขึ้นได้นะครับ ค่าส่งค่าแสงต่างๆ ก็สามารถที่จะปรับขึ้นได้นะครับ อาจจะปรับเลเวลขึ้นอีกนิดนึง เพื่อให้เขาเข้ม เสร็จแล้วผมกด save ครับ เขาก็จะทำการนะครับ ทำความสว่างนะครับ รวมถึงค่า contrast ค่าแสง ค่า texture ต่างๆนะครับ เขาก็จะทำการบันทึกนะครับ แล้วก็ ทับรูปเก่านะครับ เรากด complete รูปที่ได้นะครับ มันก็จะมีตัว texture ที่สูงเข้มขึ้นนะครับ จริงๆ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขทีหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แนะนำจริงๆนะ แนะนำจริงๆ ก็แนะนำให้กลับไปทำที่ตัว material ตัวแรกนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ทุกรูปมันได้ material ที่ตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้นะครับ เฉพาะหน้า โอเค ยังไงไปลองกันดูครับ สวัสดีครับ